คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Osiris ครับเช้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเรียกว่าสนุกสนานกันทีเดียวครับหลังจากที่ราคาทองคำในประเทศนะครับปรับตัวนะครับแพงขึ้นแต่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่นะครับซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Osiris อยู่น่าจะออกตัวกันได้บ้างละวันนี้นะครับทีนี้วันนี้มาตามดูต่อครับว่าสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่ ทองคำโลกปรับตัวนะครับแพงขึ้นนะครับปัจจัยต่างๆที่เข้ามาหรือตลาดกำลังรอปัจจัยต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแต่เบื้องต้นมาดูก่อนครับวันนี้สมาคมเปิดนะครับ แท่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย รับซื้อคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขายออกครับรูปพรรณกลับมายืน สองหมื่น อีกครั้งหนึ่งขายออก สองหมื่น บาทถ้วนครับรับซื้อคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบหก บาทครับในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับยังเท่าเดิมนิ่งๆไม่ขายนะครับเรียกได้ว่า สี่ซาห้าวันติดต่อกันเนี่ยจนถึงวัน ศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังเงียบอยู่ครับดาวโจนส์ซึมๆฮะเวลาบวกนะครับบวก สองสามร้อย ลบลบ สิบ ยี่สิบ จุดนะครับล่าสุด สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เงียบเงียบซึมซึมรออะไรครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปอาทิตย์ที่แล้วหลายๆคลิปครับถ้าดาวโจนส์แบบเอาจังๆนะครับดาวโจนส์ต้องการรอผล การเจรจานะครับมาตรการการค้านะครับระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับนี่พูดภาษาทางการนะครับพูดภาษาชาวบ้านภาษาพาดหัวข่าวนะครับสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่เอาเด็กๆนะครับเอาตัวรองไปคุยกันแล้วเนี่ยคุยมาจบแล้วฮะผ่านเหลือแต่หัวแล้วครับสีจิ้นผิงของ จีนนะครับกับโดนัลด์ทรัมป์ ของสหรัฐนะครับมาเจอกันมาคุยกันมาเซ็นสัญญากันหรือเปล่านะครับปลายเดือนครับคุณผู้ชมครับรู้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นใหญ่ๆระดับโลกนะครับตอนนี้และเป็นผลต่อดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะครับมันรอปัจจัยนี้อยู่ปัจจัยอื่นเป็นเรื่องเล็กครับ บาทนะครับให้แนวโน้มอ่อนค่าเหมือนเดิมนะครับเช้านี้สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับเกือบจะไปทดสอบแนวต้านที่สามสิบสองบาทนะครับแต่ก็ทรงๆอยู่ฮะ ไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงนะครับเช้านี้นะครับแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสัก สองสาม วันของอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้เห็นสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้า นะครับเช้าวันนี้ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์นะครับแข็งเล็กน้อยแต่แข็งเล็กน้อยก็มีผลครับคุณผู้ชมครับมันทำให้ราคาทองที่ปรับตัว rebound เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดูวันศุกร์ก่อนฮะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่หนุนทองหนึ่งนะครับตัวเลข Non-Farm จำได้นะครับวันศุกร์ Non-Farm ที่ประกาศและจัดทำโดยรัฐบาล นะครับถ้า Non-Farm ประกาศวันพุธย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาจะเรียก Non-Farm เอ ดี พี จำภาษาง่ายๆครับคือเป็น Non-Farm ที่สำรวจจัดทำโดยภาคเอกชนถ้าวันศุกร์สำรวจและจัดทำโดยภาครัฐบาลครับจำแค่นี้พอครับของง่ายมีแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับผลปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแค่ สองหมื่น ตำแหน่งมันต่ำกว่าที่ตลาดคาด นะครับต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งเอาปัจจัยหลักแค่นี้ก่อนครับเกิดอะไรขึ้น นะครับมันหนุนให้เศรษฐมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะมีแนวโน้มที่ไม่ดี พอแนวโน้มที่ไม่ดีนะครับเรียกได้ว่าคืนวันศุกร์เนี่ยเฟดไม่รู้กี่สาขาโดยเฉพาะตัวประธานเฟดเจอโรมพาวเวลออกทีวีกันจ้าละวัน เนื้อความข้างในที่พยายามให้สัมภาษณ์อยู่เขาบอกว่าเป็นการเฟดหรือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐทำงานเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อปัจจัยกดดันที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับคือประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยพยายามด่า นะครับว่ารีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับคือพยายามหนุนค่าเงินตัวเองอยู่เฟดนะตอนนี้แต่ทรัมป์เองก็มองว่าดอกเบี้ยเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนนะครับหรือดึงเม็ดเงินนะครับเข้าประเทศ นะครับเขาพยายามที่จะดึงเม็ดเงินเข้าประเทศเพื่อหนุนตลาดหุ้นแต่มุมเฟด นะครับก็อาจจะเป็นนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เองก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปและยอมที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยมองภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นที่เฟดออกมาธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐออกมาสร้างความน่าเชื่อมั่นเมื่อวันศุกร์มันสวนทางตัวเลขครับ เอาว่าใจเฟดอยากจะขึ้นดอกเบี้ยต่อพูดง่ายๆแต่มันสวนทางกับปัจจัยกดดันรวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวันศุกร์ พอไม่หนุนการ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าเห็นไหมครับ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าตรงข้ามกับราคาทองทันทีครับราคาทองปรับตัวหนุนไม่ทะลุกับประทานโทษครับเร็วไปนิดนึงปรับตัวขึ้นมาดูปัจจัยเทคนิคไม่ทะลุ หนึ่งพันสามร้อย ที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับเขต oversold หรือขายกันเยอะเนี่ยปรับตัวขึ้นมาทันทีครับดัชนีเอ่อ indicator ที่เป็น อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index
ของ เดิมที่เราสั่ง
ภาษาบ้านๆเขาเรียกเป็น Momentum Indicator หรือดัชนี
มันใส่กับใคร
นะครับชี้วัดว่านะครับแนวโน้มของตลาดจะเป็นไปทางไหนปรากฏว่าปรับตัว rebound ขึ้นมาด้วย
เป็น มี เดีย
เห็นไหมฮะนั้นถ้ามันทะลุ
มีเดีย อาร์แอล
เข้าสู่เขต overbought ก็คือซื้อกันเยอะอาจจะมีการปรับตัวลงนี่คือ cycle
จะได้ได้ กลัวแต่ คือ
ของปัจจัยทางเทคนิคครับตอนนี้ยังไม่ทะลุ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแต่มันหลุดแนวรับมาแล้วนะใน
ราคา
time frame สี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้น
ถ้าเราเอาของได้ไหมฝั่งที่
ตอนนี้มันเป็นยังมองเหมือนเดิม rebound สั้น
ศูนย์
นะครับเพราะในภาพในภาพของรายวันนะครับแม้นะครับ
สมมติเราใส่ไม่ไม่ไม่ได้อะ ได้ไหมเราไม่รู้ไง
อ่อนตัวลงมาแต่ก็ยังไม่หลุดแนวรับนะ
เราเอารูปที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาไม่ใส่รายละเอียดมา
ยังปรับฐานอยู่นะครับ rebound สั้นเพื่อปรับฐานต่อเอาแค่นี้ก่อน
เคสให้เขา
นะครับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับสำหรับกราฟรายวัน
พี่ มีของเดิมอยู่
ก็ยังไม่เข้าสู่เขตนะครับที่จะแสดงสัญญาณกลับตัวขึ้นเห็นไหม
ส่งไปให้เขาได้
ก่อนหน้านี้มัน มันขึ้นไปสู่เขตที่ซื้อกันเยอะ พอซื้อกันเยอะฟอร์มตัวเป็นสัญญาณกลับตัวลงสัญญาณกลับตัวลงตัวเนี้ยถ้ามันจะขึ้นต่อแบบว่าไม่ต้องลงตรงนี้เลยนะครับต้องมีที่ย้ำเสมอคือต้องมีปัจจัยพื้นฐานเข้ามารับ ปัจจัยเทคนิคปัจจัยพื้นฐานเรื่องเดียวกันคุณผู้ชมอยู่ที่เราประกอบภาพตอนนี้ปัจจัยพื้นฐานยังไม่มีอะไรมารับเลย เป็นไปได้ไหมว่าพรุ่งนี้มันวันสำคัญของทางฝั่งยุโรป ลองจินตนาการภาพดูคือจริงๆอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับตัวเลขเศรษฐกิจมันมีแต่ละประเทศไม่มีปัจจัยแบบระดับโลก เพราะฉะนั้นทองจริงๆมันควรจะไซด์เวย์นิ่งๆแต่ จับตาพรุ่งนี้สำคัญเหมือนกัน Brexit จะกลับมาหาคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้โหวตฮะ การโหวตมันไม่มีปัญหาหรอกออกไม่ออกแต่ถ้าเกิดความวุ่นวายขึ้น นะครับในอังกฤษเองหรือเกิดความวุ่นวายขึ้นในยุโรปเองมันจะทำให้เสถียรภาพค่าเงินเสถียรภาพค่าเงินก่อนนะปัจจัยแรกนะเสถียรภาพค่าเงินของยูโรเองอังกฤษเองเนี่ยไม่ดี ไม่ดี fund flow ไหลเข้าไปไหนครับอย่าเพิ่งมาทองคำครับคุณผู้ชมครับค่าเงินยูโรเนี่ยมัน hedge กับสหรัฐเรียกเรียกว่าได้เยอะมากถ้ายูโรอ่อน ยู เอส ดอลลาร์แข็งก่อนครับทองร่วงฮะ เอาทีละอย่างก่อนนะฮะทองร่วงครับทองร่วงเลยนะถ้า ยู เอส ดอลลาร์แข็งจัดๆแต่ถ้า ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่มีปัจจัยมาหนุนและพรุ่งนี้ Brexit เองเกิดความวุ่นวายขึ้นจินตนาการกันไปก่อนแล้วสมมุติเกิดความวุ่นวายขึ้น อันนี้ดอลลาร์ก็ไม่ดีนะครับยูโรก็ไม่ได้อันนี้แหละครับที่ทองจะปรับตัว rebound แรงๆทะลุพันสามเอาเท่าไหร่ดี หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เอาว่าทะลุแรงๆขึ้นไปก็ประมาณนี้เอาว่าลงแรงๆเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ตามลำดับเอาว่าอยากจะซื้อแบบว่าลงทุนระยะยาว แล้วเล่นสั้นล่ะ เหมือนเดิมครับภาพไม่ไปไหนฮะคุณผู้ชมลองคูณค่าเงินบาทเข้าไปดูฮะ เห็นค่าเงินบาทนะครับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์ภาพเดิมแนวรับเดิมนะครับวันศุกร์ขายได้แล้วครับขายได้แพงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย พูดถึงทองคำออสซิลิสนะครับทองคำแท่งออนไลน์อย่าไปดูราคาสมาคมนะครับเพราะราคาสมาคมตอนนี้มัน หมื่นสี่พัน ราคาทองคำออสซิลิสออนไลน์เป็นราคา real time ปรับตัวตามตลาดโลกเพราะฉะนั้นมีคนออกตัวได้แน่นอนครับวันศุกร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ในขณะที่ซื้อที่ถูกสุดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ และเชื่อได้ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมามีคนซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ น่าจะออกตัวสั้นๆได้แล้ว คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ที่ที่แล้วมันต่ำกว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนซื้อ นะครับมีคนซื้อเหมือนเดิมคุณผู้ชมเล่นเกมเดิมนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า rebound สั้นแล้วปรับฐานต่อหรือเปล่าเล่นสั้นเหมือนเดิมมีของรอขายทำกำไรถือเงินสดนะครับถ้าไม่มีของขอให้เป็นเล่นสั้นระยะยาวรอปรับฐานรอก่อนอย่าเพิ่งรีบครับสถานการณ์ยังไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเล่นยาวเฉย เล่นสั้นถ้ามีของแล้วรอขายนะครับอย่าซื้อเพิ่มนะครับถ้าเป็นมือเปล่าอันนี้ได้นะครับต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ค่อยซื้อและขายเมื่อแพงกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เช่นเดิม สำหรับรายการวิเคราะห์ราคาทองคำกับออสสิริสวันนี้ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ